เอาละผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อยู่ผมมิสเตอร์ทีทีนะ วันนี้ก็ จะมา อ่า อันนี้คือจะขอบอกขอเกริ่นนะ คลิปนี้นะเป็นคลิปที่เพื่อนผมเล่นนะครับผมนะ แล้วก็เพื่อนผมก็ตัดต่ออะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะฮะ แล้วเพื่อนก็ส่งคลิปมาให้ผมนะฮะ เพื่อ จะฝากผมนะฮะในการลงช่องของผมเองนะครับผม ก็คืออันนี้คือผมไม่ได้เล่นนะ เพื่อนก็ส่งอ่าคลิปที่ตัวเองเล่นนะฮะมา มาเล่นแทน จริงๆเพื่อนก็ชวนผมนั่นแหละฮะว่าจะทำคลิปแต่ว่าผมเนี่ยด้วยความที่เน็ตของผมเนี่ยมันไม่สามารถ อ่าเล่น PUBG ได้ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะที่เอาคลิปมาให้ผมมา ก็คือแบบเพื่อนให้ผมมาเอามาแบบ เอามาลงคลิปช่องผมนะฮะเพื่อให้ได้ดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยนะฮะ ในตอนนี้นะก็เรียบร้อยเพื่อนไปแล้วนะหนึ่งคิวนะผม และยังไงครับผมแต่วันนี้เพื่อนวิ่งไปแล้วนะ เหมือนจะวิ่งไป ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งฮะแล้วเหมือนเจอกลุ่มศัตรูนะยังไงทำการยิงไว้นะยิงแบบสกิดสกิดนะผม นะ เรียบร้อยยิงไปแล้วครับผมสองคิวโอ้โหโคตรสุด อ่าอย่างที่บอกไปครับเพื่อนผมตัดต่ออะไรหมดแล้ว sound effect อะไรก็คือของเพื่อนหมดเลยนะฮะ อืมแต่เพื่อนให้ผมมาอ้าวจังหวะนี้ไปบ่อนะ ยังไงตายไหม โอ้โหตายแล้วนะ อืม นี่ครับผมเพื่อนก็ให้ผมมาพากย์อย่างนี้อ้าวจังหวะนี้มีคนมาบ่อเราและยังไงยิงไปตายไหม โอ้โดนเพื่อนล้านฮะ ฮะ ผมว่าคงไม่มีดราม่านะอันนี้คือเพื่อนอันนี้ให้เลยนะครับผมไม่ได้ไปก๊อปหรือว่าไป แบบไป อะไรนะโอเคจังหวะนี้เพื่อนยิงละโอ้โหตายสี่ครับผม อืมเพื่อนได้สี่คิวครับจังหวะนี้ดูเหมือนใช้ปืน พี เก้าสิบนะลืมบอกไปเลย วันนี้เจอมาแล้วยิงไปหนึ่งตัวห้าคิวครับผมแต่โดนยิงหัวด้วย เอ เค เอ็ม นะ ปืนไรเฟิล เอ เค เอ็ม จังหวะนี้ครับตอนนี้เป้าหมายตอนนี้คือสี่สิบนะครับแต่ว่าตอนนี้ทีมทีมของอ่า จะพูดยังไงเดียวทีมของผมดีไหมเพราะว่าวันนี้มันเป็นอ่าเพื่อนเล่นไง อ่าเดี๋ยวผมจะพูดเป็นแนวว่าเป็นทีมของผมแล้วกันนะ อ่ะครับตอนนี้ทีมของผมนะก็มี สิบห้านะผมไปสิบห้าคิวแล้วไงยิงก็ตายครับผมไม่ทันนะโดนสกายิง แต่วันนี้เปลี่ยนจาก พี เก้าสิบ เป็นสกานะฮะ ส่วนทีมนู้นก็สิบสองนะครับผมเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ส่วนทีมเราชนะใสๆห้าสิบเอ็ดสี่สิบเจ็ดนะฮะ คลิปนี้อาจจะพูดแบบ ลิ้นพันนะจังหวะนี้โอ้โหล้านเพื่อนมาได้นะผมล้านเพื่อนมาได้นะเจ็ดคิวแล้วตอนนี้ แอบนิดนิดนึง นี่ยิงไปแล้วผมลาดเพื่อนไปอีกแปดนะผม โคตรสุดอะนะฮะ เพื่อนผมนี่ก็เก่ง PUBG พอสมควรนะ แบบผมตลอดเลย แต่ว่าได้ยิงไป ถึงกับยิงบ่อ แต่ไม่โดนเลย จังหวะนี้มีคนหมอบอยู่แล้วไง ยิงมาโดนลุมนะผมโดนลุมเพื่อนผมโดนลุมนะ แพ้มา จังหวะนี้นะครับผมออกมาจากบ่อแล้ว ดูไปโอเคสิบเก้านะ เอ้ยตอนนี้ยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกมีโอกาสชนะแน่นอนนะฮะและยังไงครับผม เอ่อเจอนะวิ่งมาโอเคเจอนะคนหนึ่งยิงได้หรือไม่ ยิงได้นะผมเก้าคิวแล้วตอนนี้อยู่มีอยู่ข้างบนนะกระโดดลงมายังไงยิงเพื่อนตายโอ้โห เอ เค เอ็ม นี่แรงอยู่นะผมว่าตอนนี้เพื่อนนะแอบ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 หลบแอบมองนะ เพื่อนไปที่กลางนะเจอปืนร้อยนัดนะ ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่ากระสุนร้อยนัดนะแต่วันนี้เอากระสุนร้อยนัดยิงตายนะผมตัวเราเนี่ยตายอะไรยังไงครับผม เพื่อนผมน่าจะเอ่อเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะอ่าเพื่อนผมตายหนึ่งปะหนึ่งจุดแปดอะไรนี่แหละไม่รู้เหมือนกันข้างบนนะฮะตรงมุมซ้ายนะผม ส่วนเพื่อนผมก็ช่วยเพื่อนไปแล้วสามนะแล้วไงยิงโอ้โหยิงไม่ตายนะ มันหลบได้ก่อนจังหวะนี้ดุเดือดมากครับผมผมเป็นนี้คือดุเดือดได้พอสมควรเลยนะโอเคเพื่อนล้านนะแต่โอ้โหมาข้างฮะโดนข้างๆยิง เอ เค เอ็ม เอ เค เอ็ม ยิงตายอ่าจังหวะนี้อาจจะมีหยุดบ้างอ่าจังหวะนี้โอ้โหยิงมาแล้วผมเจอบุกมาถึงข้างหน้าเรียบร้อยสิบคิวครับผม target lock บอกเลยและยังไงครับผมยิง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 โอ้ตายไปครับสิบเอ็ดคิวแล้วโอ้โหจังหวะนี้โอ้โคตรเอาเลยฮะและยังไงครับผมยิงไปโอ้โหสิบสองคิวฮะเพื่อนผมน่าจะเมื่อกี้ได้สามตัวปะไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้มันขึ้นมาข้างบนนะฮะยังไงครับผมจังหวะนี้วิ่งไปแล้วเจอคนนะยิงไปโอ้สิบสามคิวเก็บไปสี่เก็บไปสี่แล้วค่าต่อเนื่องอ๋อน่าจะเป็นค่าต่อเนื่องนะผมเดาเอาแล้วแหละเฮ้ยนี่มันสเต็ปลุกหมอบนี่นะผมงงยังไงครับผมเจอข้างไหมนะยิงอะโอ้โหสิบสี่คิวได้นะผม legendary นะพาติดกันไปห้าตัวแล้วจังหวะนี้รอ reload เลือดนะเลือดเพิ่มแล้วยังไงไปยิงใส่ต่อนะเพื่อนบุกมายิงไปโอ้กระสุนหมดยิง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 โอ้โหเรียบร้อย legendary มาหลังอีกเรียบร้อยก็ยิงตายไปอีกครับผมตามระเบียบสิบสิบคิวและชนะนะผมโอ้โหนี่ครับผม สำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะ ก็ถ้าผมพากย์หรืออัดเสียงอะไรไม่ดีนะครับผมก็ติชมนะครับหรือแนะนำอะไรก็ได้นะฮะ นะผมก็ต้อง ขอขอบคุณนะผมทุกคนที่ได้ติดตามผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ จบลงไปแล้วนะฮะก็ขอบคุณครับแล้วก็ อาจจะถ้ามีคำหยาบอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ